สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ IENDLESS เป็นเว็บที่สอนสร้างโหมด Minecraft นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาสอนการสร้างโหมด BLOCK ธรรมดาง่ายๆ อันนึงเลยแล้วกันนะครับ อ่า ขั้นแรกเราเปิด Eclipse มาขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น Workspace สำหรับที่เรา decompile พร้อม mod loader ไว้อยู่แล้ว ที่เราได้สอนไว้ในคลิปที่แล้วใน Lesson หนึ่ง นะครับ กดโอเค รอสักครู่นะครับ เครื่องผมออกจากช้าๆหน่อยหนึ่ง เพราะเครื่องมันก็เก่าจนทนแล้วครับ อ่า เอาละครับ ตอนนี้ก็เปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ client นะครับ src net minecraft src ที ถ้าเราสังเกตว่าจะมีไฟล์นี้ครับ base mode ถ้าเราลง mod loader ไว้นะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ไหนก็ได้ ใน Project Explorer กด New Class อันนี้เราจะใส่ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ใจคุณเลยครับ ในนี้ในที่นี้เราจะตั้งชื่อ mod underscore i endless enter ทีนี้เราจะได้หน้าต่างโค้ดประมาณนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ต่อท้ายชื่อ mod IENDLESS ไปนะครับ เว้นทีหนึ่ง กด extend base mod รอสักครู่ อันนี้จะขึ้น error ตรงนี้ครับ เพราะว่าได้ขาดโค้ดบางส่วนไป ให้เราทำการกด เอฟ สอง กด add อันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นส่วนที่โค้ดขาดหายไป อันนี้ผมจะทำการย้ายเวอร์ชันไว้อยู่ข้างล่างเลยนะกันครับ อันนี้คือวิธีการใส่เวอร์ชันโหมดนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก null กลายเป็นฟันหนูสองอัน ชื่อ i n l e t ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้เราก็มาเริ่มประกาศตัวแปรในการสร้าง BLOCK ธรรมดาธรรมดาหนึ่ง คือ public static final block เท่ากับ i endless ไม่ใช่ ไม่มีเท่ากับครับ i endless stone เท่ากับวงเล็บ new I endless stone วงเล็บ อันนี้คือเลขไอเทมครับ หนึ่งศูนย์หก นี่คือเลข texture แรกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะทำการเพิ่มรูปแค่ช่องเดียวพอครับ อ่า ต่อมาเราก็ใส่ dot set hardness hardness เอาเราใส่แค่ หนึ่งจุดห้า f พอนะครับ คือค่าความแข็งของ BLOCK แต่ละ BLOCK นั้น ปิดวงเล็บมันไป อันต่อไปก็กด set hardness resistance เราก็จะใส่แค่ สี่ เอฟ คือค่าความต้านทานหรือก็คือค่าตี BLOCK นั่นแหละครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งตีแตกช้ามากปึ๊บ ต่อมาเราก็ใส่ dot set block name ปึ๊บ ใส่วงเล็บไปทีหนึ่งใส่ฟันหนูสองอันนะครับ ใส่ชื่อ IENDLESS stone M C D T H ก็จะได้ประมาณนี้นะโค้ด แล้วก็กดฟันไอ้กดเครื่องหมายนี้ตามหลังไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ต่อมาเราก็จะไปทำการแก้ไข error อันนี้ซึ่งไฟล์ได้ขาดหายไป ให้เรากด เอฟ สอง หนึ่งที create class IENDLESS stone กด finish อ่าก็จะได้ source code ประมาณนี้ ให้เราทำการ copy ไฟล์ block stone อันนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมากด Ctrl A copy มาเลยครับ ขโมยมาวางใส่อันนี้ กดเป็น เอฟ สอง แล้วก็ rename นะครับ IENDLESS stone ปึ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมด กดโอเค save ปึ๊บอันนี้ก็ไม่ค่อยจะมี error อะไร จะขึ้นที่ error set block name ซึ่งเราใส่ตัวผิดก็คือตัว n อันนี้มัน n เล็กอันนี้ n ใหญ่ กดคลิกเปลี่ยนเลยครับปึ๊บ error ก็จะหายไปหมดไม่เหลืออะไรแล้ว ต่อมาเราทำการ register BLOCK กันทีครับว่ามันมีตัวตนอยู่จริง ให้พิมพ์ mod m ใหญ่นะครับ mod loader l ใหญ่แล้วนะครับ dot register block ใส่ IENDLESS stone ก็คือตัวแปรนี้นะครับ ตัวแปร ต่อมาก็ใส่ mod loader loader dot add name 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 ปึ๊บนี่ใส่ตัวแปรนะครับ IENDLESS stone ส่วนตรงนี้ให้ใส่เป็นชื่อนะครับ I L S Stone M C D F T H ปึ๊บอย่าเข้าใจผิดนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ชื่อนะครับ มันคือ name tag เฉยๆครับตอนนี้เราก็มาจะใส่ text ให้เขานะครับ อ่า ให้เราใส่ I N S stone dot block เป็นตัวเล็กนะครับ block แล้วก็เลื่อนลงมาดูครับ index texture เท่ากับ mod loader dot as overlay อันนี้ให้ใส่เป็นฟันหนูสองอัน slash terrain ครับ dot png ส่วนอันนี้ให้ใส่ฟันหนูสองอัน ใส่เป็น slash ienless block i endless stone png นี่คือที่อยู่ไฟล์นะครับ ให้เรากดใส่เครื่องหมายนี้ตามหลังทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่จบคำสั่งแต่ละบรรทัดนั้น อ่า ต่อมาเราจะไปทำการเพิ่มส่วนผสมนะครับ mod พิมพ์ mod loader dot add resize ปุ๊บวงเล็บปิดหนึ่ง t new item struct วงเล็บอีกทีนะครับ I endless stone ปึ๊บ I endless stone ใส่เครื่องหมายนี่ลูกน้ำนำหลัง new object object ใส่เครื่องหมายก้ามปูสองที เปิดปีกกาหนึ่งทีปุ๊บก็จะได้ปีกกาล่างมา ให้เราใส่ฟันหนู เว้น k เว้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดลูกน้ำหนึ่งทีอันนี้คือบรรทัดที่สอง k เว้นปึ๊บนะอีกทีปึ๊บ k ปึ๊บอีกทีตอนนี้เราก็ใส่เหมือนฟันหนูก็คือไอตัวขีดขีดตัวเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร คือสร้างตัวแปรไอตัว k ข้างบน ว่าจะให้ k นั้นคือ BLOCK อะไรปุ๊บ block dot dirt แล้วกันครับ เป็นดินง่ายๆปุ๊บเปิดเครื่องหมายปิดวงเล็บปุ๊บเสร็จสิ้นครับใส่ text error ปุ๊บ อันนี้เราจะมาแก้บั๊กกันแล้วกันครับซึ่งผมก็อาจจะพิมพ์ผิดบ้างเพราะโค้ดมันก็ยาวเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเรามาหาบั๊กก่อนว่าทำยังไง ลองใส่อย่างนี้ดู อ่าได้แล้วครับคืออ่ะยังไม่ได้ เอยังไงวะ อืมน่าจะได้แล้วมั้งครับสภาพนี้ อ่าได้ละ error ก็หายไปละ ปึ๊บอ่าตอนนี้เราก็ ลองดู ปึ๊บ ว่าขาดอะไรตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่รูปลงในนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมี error ว่าขาดรูป ขาดรูปอย่างนี้นะครับถ้าเราลืมใส่ กดปิดไปปึ๊บตอนนี้เราจะทำรูปเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้ที่ทำรูป Photoshop อะไรก็ได้แล้วแต่ อันนี้เราปิดไปก่อนเพราะเป็นของเก่าของผม อ่าให้เราสร้าง พิกเซล สิบหกคูณสิบหก สามสิบสองคูณสามสิบสอง หกสิบสี่ หกคูณหกสิบสี่ แล้วแต่ขนาด texture ที่คุณต้องการแต่ผมเอา สิบหกคูณสิบหก พอเพราะมันจะได้วาดง่ายๆไม่ยาก กดโอเค ขยายไปขยายไป ขยาย ย้ำนะครับว่าโปรแกรมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Photoshop ปึ๊บ ให้เราเทพื้นหลัง สวยงามหน่อย แต่งรูปไปปึ๊บ อ่า เป็น เค ยู นั่นคู่คู่ครับ <laughs> เยอะ ปึ๊บต่อมาเราก็กดเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับเป็น พี เอ็น จี ซึ่งเราได้ใส่ชื่อ รูปไว้ที่นี่ iendless stone dot png ก็เราเลือกเป็น พี เอ็น จี format นะครับ iendless stone เซฟไว้ที่หน้า desktop นะครับ enter หนึ่งที ปึ๊บเราก็กดพับไปพับไป พับไปปึ๊บอันนี้ของเก่า แล้วก็ลบไปตอนนี้เราก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ปึ๊บ i n l s enter เข้าไปหนึ่งที ปึ๊บ สร้าง BLOCK BLOCK แล้วก็ลากไฟล์นี้มาใส่ ยู อาร์ แอล ก็จะประมาณนี้ครับ I N S block แล้วก็มีไฟล์นี้อยู่ข้างในก็คือ I N S block แล้วก็มีชื่อไฟล์ แล้วก็ปิดอันนี้ไปแล้วเข้าไปที่ เอ็ม ซี พี หกสิบสอง ที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ หรือ decompile ตัว ตัว jar ไว้ที่ไหนก็เข้าไปที่นั่นนะครับปึ๊บหกสิบสอง jar เดือน ถ้าเรา backup ไว้ ไม่ backup ก็ได้ครับ แต่ผมเป็นคนชอบ backup เพื่อกันอะไรผิดพลาดล้มเหลว อ่าอันนี้เราก็จะเหลือ Minecraft jar นี่ครับ ให้เรากดเปิดด้วย WinRAR พับไปปุ๊บลาก IENDLESS เข้ามาใส่ กดโอเคครับ ปึ๊บอันนี้ก็ก็ปิดไปมันก็ไม่สำคัญอะไรแล้ว <laughs> อันนี้เราก็ไปทดสอบอีกทีว่าเกิดบั๊กอะไรครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลัง สร้าง workspace ใหม่ เพราะเราเพิ่งยัดไฟล์ลงไปเมื่อกี้ รอสักแป๊บ เครื่องแอดมินช้าครับ เครื่องแอดมินกลากกลากบอกตรงๆ อ่าแอดมินได้ ทำการตัดมาส่วนสร้างโลกเสร็จแล้วกันนะครับ ว่าเมื่อกี้เครื่องแอดมินค้าง จึงมาถ่ายทำอีกทีปุ๊บอ่าเราก็ไปหาส่วนผสมที่เราสร้างไว้ ก็คือ ดินสามก้อน ปุ๊บไปต่อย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 มันต่อยมัน ต่อยมันต่อยมัน ได้มาแล้วดินสามก้อน แล้วก็ไปหาไม้ก่อนครับ โอ้ยเครื่องค้างแหลกมากเลยตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บทุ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 บเก็บไม้มาปึ๊บทำกล่อง ทำกล่องก็ทำ ส่วนที่ผสมปึ๊บ ปึ๊บเราก็มาวางบูชาเลยครับช่องนี้ ใส่ตรงกลางสามอันแหมเป็นไง ได้มาแล้วครับ BLOCK IENDLESS DEVTH เทกันไปทีเดียว ปึ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ดินผิดช่องหรืออะไรก็จะไม่ได้ ส่วนผสมผมจะมาขอสอนอีกทีที่หลังแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใส่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะเหรอ ก็คือเพราะว่าแอดมินได้เว้นช่องไว้ ก็คือ ห้ามใส่อะไรทั้งสิ้น และนี้ก็เว้นช่องไว้ ห้ามใส่อะไรทั้งสิ้นเลย ก็คือใส่ส่วนผสมได้แต่ตรงกลาง ถึงจะออกมาเป็นอันนี้ แต่แอดมินจะมาสอนในคราวหน้าครับ วิธีสร้างอีกแบบหนึ่ง คืออันนี้ก็โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเซฟ ออกเกมไปครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอจบเพียงการทำโหมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ